ตอนคู่รักแวมไพร์โอเมก้าก่อนหน้านี้
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คู่รักแวมไพร์โอเมก้ารู้สึกอย่างไรที่นอนด้วยกันคะทำไมปลุกโอเมก้ามาเย็นได้ค่ะข้างๆกันค่ะ แสดงความรักต่อกันหน่อยค่ะคนดูเราดูอยู่ค่ะ แต่กูแห้งทำไมถึงแห้งคะขอสัมภาษณ์รู้อยู่นะ โอ้ยไม่ทราบค่ะพิมพ์มา ไม่บอกคิดเองไปไม่ได้นะคะคนทางบ้านรออยู่ ให้ดอกไม้แฟนเราทำไม เธออย่าไปเอา เธอไม่รักเราแล้วเหรอรัก เธอทำอะไรอะเธอนอกใจเขาหรอ ไม่ทำไมมีคนในห้องน้ำ เราเลิกกันเถอะ แล้วเจ็บหัวใจ นายว่าเรามีเรื่องจะสารภาพเรื่องอะไร คือว่าเราแอบชอบนาย เราแอบดูนายมานานแล้วฮะ แล้วตกหลุมรัก ใครตกหลุมรัก เราแอบชอบเขามานานแล้ว นายอายุเท่าไหร่หรอ13เธอชอบเขามานานแล้วหรอ ใช่ทำไมหรอ ตอนไหนเมื่อกี้ เธอชื่ออะไรหรอ ไม่ถามเรากลับบ้านหรอ เธอชื่ออะไร กบแม่ปลาให้เพราะหน้าเราเหมือนกบ เราแค่ชื่อกบทำไมต้องหนีเราด้วยทำไมต้องหนีเราด้วย แค่ชื่อกบไม่มีสิทธิ์เป็นที่รักเลยหรอ นายไม่ชอบเราหรอ เราไม่ดีตรงไหน นายชอบเราไหม รับเพื่อนกูไม่รับ จริงๆ เรามีแฟนแล้วแต่เขาเล่นเฟซทำไมต้องหลอกเราด้วย แล้วนายมาคุยกับเราทำไม ทำไมทำแบบนี้ นายชอบเราหรอเดินตามเราทำไมเปล่า พอด่ากูเสร็จมือกดออกเนาะ พี่หนูมีอะไรจะบอก พี่หล่อมากหนูชอบพี่มานานแล้ว ไม่เอาอ่านทำไม ทำไมหนูไม่ได้ตรงไหนแฟนผมอยู่บ้านผมเว้ยแนทไม่แต่ก็รักไม่ได้